อ่าสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อคืนฝนตกลมแห้ง แต่ว่าลมบ่แห้งเท่าใดพี่น้องอ้นฝนบ่แห้งเท่าใดนะครับ พอดีเปียกๆพอดีไปยากมายากนะแต่ว่าลมแห้งพี่น้องเมื่อคืน นะครับ ดูสังกะสีของเฮาสะเลย นะครับ ลมแรงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เออเพราะสวนเกษตรของเฮานะครับ อ่าท่านที่ปลูกผลไม้รากไม้มะม่วงกำลังดกสังสารมาโยกเอากองเอเล่ก็มีบางสวน อันนี้ยินแม่ใหญ่จมอยู่เมื่อเช้านี่ อ่าพาพี่น้องเลาะเบิ่งจังหน่อยมีอะไรเสียหายมั่ง กระท่อมไม้ไผ่เฮาไปบ่ไปน้ำล่มบ่ เอาบ่ไปนะครับอ่ะแหนนอยู่ คันแห้งกว่านี้ก็บ่แน่เนาะคืนนี้ นะครับ มือว่านนี่ฝรั่งมาตกปลา ปลาบ่ได้จมฟูฟูๆแต่จมเป็นภาษาฝรั่งมา <laughs> no no fish no fish มา บ่มีปลาซั่นว่า บ่มีจะได้ปลาบึ้มๆอยู่ บ่มีฝีมือเองเนาะ <laughs> อ่ะพาพี่น้องเลาะจักหน่อยนะครับ ฝนแห้งอืมอ่ะน้ำในสาตัวไม้นี่ก็นี่พี่น้องครับฝนมาเนี่ยเตรียมจะเอาปลาหมอชุมพร หรือปลาหมอใบโพธิ์ปลาหมอยักษ์นะครับ มาลงเนี่ยนะมันมีสองบ่อเนาะอ่ะ ปีกายล่องเอาลงเบิงนะครับสามเดือนสี่เดือน เราก็บอกโอ้โหตัวใหญ่นะครับพี่น้องเอาลงเดือนสิงหานะครับ แต่ว่าปีนี้จะเอาลงแต่หัวปีอยู่ อ่ะพาพี่น้องเลาะเบิ่งเจ้าหน่อยเนาะมี อะไรเสียหายมั่งนะครับ ฝนตก เมื่อคืนฝนก็บ่เท่าไรหรอกแต่ว่าลมแห้ง ลมแห้งเติบหนึ่งนะครับ คันห่มที่เอา บังแดดให้น้องหมาครับว่าปิวว่อนเลย ครับ กระท่อมไม้ไผ่เขาไปบ่อ่าบ่ไปเนาะนะครับ ถ้าแห้งกว่านี้ก็บ่แน่นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับที่บ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะพี่น้องเนาะครับก็มีอ่าลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆมาใช้บริการ อันผู้เพิ่นเคยได้เพิ่นก็มาดูนะครับ คือจังมีหมอหนึ่งมีฝีมือ ลากปลาสวายขึ้นเทื่อละสองตัวสามตัวเนี่ยก็มาดูนะครับ เอาเงินรางวัลไปกินจนค้านนะว่าท่าน ค่าเช่าเบ็ดร้อยเศร้า มันได้ปลาสวายใหญ่ตัวหนึ่งได้รางวัลห้าร้อยคุ้มขนาดนั้น หมู่ว่านมันมาแต่เด็ก จ่อยจัดนะมาได้สู้มือทุกข์แล้วเจ้าของบ่อ <laughs> อ่ะพาพี่น้องเลาะเจ้าหน่อยนะครับหมากมองเขาติดหมากบ่ ครับถ้าติดหมากเอาฝนมาโยกบ่แก้วขมิ้นนะครับพี่น้อง นี่หน่วยเดียวโคโลเนาะแก้วขมิ้นนี่เนาะ เลาะเบิ่งสวนเกษตรของเขานะครับสำรวจความเสียหายพี่น้องลมแห้งเมื่อคืนลมแห้ง โซลาร์เซลล์เราไปไหมสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นี่กันยังบ่ทันไปเนาะ กันแห้งกว่านี้ก็บ่แน่นะครับ นี่พี่น้อง ปั๊มรุ่นนี้นะครับ แผงขนาด สามแผงง่ายๆครับพี่น้องห้าร้อยห้าสิบวัตต์สามแผง ก็ประมาณพันห้าร้อยวัตต์นะครับ แต่ปั๊มเขานี่เก้าร้อยวัตต์ อ่ะเบิ่งเนาะมีอะไรไปอีกไหม ไผ่กิมซุ่งครับพี่น้องเจ้านายกันนอกาซาขึ้นเขาก็ได้กินอยู่ตัวนี้ นะครับปุ้ยมีแตะลำใหญ่ๆเห็ดขอกไก่เนี่ยเนาะคือสีทน อ่ะแล้วมี โครงการเห็ดเขาจะมาตัดไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัดไปเห็ด คอกปศุสัตว์เขาหรือจะเห็ดโล่งเพาะเห็ดก็ได้ มะม่วงเข้าไปบ่ไปเบิ่งเนาะ ดี จังหนึ่งก็คือบ่ได้หดผัก พี่น้อง นี่เกี่ยวหดน้ำปุ๋ย <coughs> หดไปเมื่อวานเนี่ยสดเจียงเพ่งขึ้นนี้แล้ว มะม่วงเข้าไปบ่มะม่วงเขา อืมเกือบไป เกือบไปแต่กลับมาได้ <laughs> อ่ะกะมากกับบ่ถึงกับดกนะครับพี่น้อง ด้วยสาเหตุที่มันบ่ดกเนี่ยมันเลยหน่วยใหญ่ อ่ะนะ หน่วยปากง่ายหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าแล้งอยู่พี่น้องนะครับอ่ะหลายๆอย่างอาจจะยังบ่ทันฟื้นยังบ่ทันสดชื่นปานใดว่าเถอะ มันอยู่ในช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับ แต่ผลไม้ที่ออกหน้าแล้งก็คือมะม่วงเนาะ เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วงก็คงคงจะประมาณนี้ละมั้ง นะครับศิลปินผู้เพิ่นแต่งเพลงเพิ่นคงจะ เอาบรรยากาศ มาแต่งเป็นเพลงเนาะ ลมแรงพัดช่อมะม่วงกันนี่เนี่ยช่อมะม่วงนี่ กันแห้งกว่านี้ก็ล้นนี่กันแหละ ละมุด อ่ะเจอฟ้าเจอฝนได้น้ำได้ปุ๋ยก็ ติดดอกออกผลนี่เลยพี่น้องนะครับเนี่ย ติดดอกออกผลอีกแล้วครับ โอ้โห ดกเลยพี่น้องปุ่น นะครับ แต่ว่าบางต้นก็ด้วงจ่อใส่ทั้งในเลยพี่น้องนะครับ เอายาฉีดกับบุยูเพราะว่ามันฝังอยู่ทั้งในแล้วนะครับ มันจะเข้าไปตอนไหนก็บ่ได้เบิ่ง นะครับนั่นนั่นนั่นพี่น้องเห็นปะ ยืนตายนะครับพี่น้อง อ่ะขนาดเสียดายเนาะเพราะที่ปลูกไง <coughs> อ่ะอวยมาทางน้ำทางในเขาเป็นจังไดนะครับ แรงนี่ลงเติบเนาะปีกายเทียบใช้ภาพปีกายนี่บ่บ่ลงไปไดพี่น้องปีกายยังยังหลาย แต่ปีนี้ลงเร็วนะครับลงเร็วมากสำหรับน้ำเนาะ โอ้โอ้หน่วยใหญ่เถอะพี่น้องโอ้อยาก สุกยัง แกนปั่นหัวผี พี่น้อง ลูกใหญ่เลย มาสำรวจความเสียหายของหัวของสวนเฮา เป็นจะได้มังม่วงเฮา หล่นบ่ต้นนี่เบิ่งพี่น้อง น้ำดอกไม้สีทองหล่นไหม สีกำลังสวยเลย โอ้พี่น้องพี่นะนอนโคโลเคเล บ่มันหล่นนี่นี่งาเขาตั้งดินพี่น้อง งาเขาตั้งดินเฟื่อขี้ดินอยู่พี่ พี่นะ อ่ะแซงนี่โอ้ พวกนี่หลายพี่น้อง เยอะมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นสิบนะครับพวก อ่ะก็ยังพอทันหล่นเนาะ คิดว่าจะหล่นหรือจะไม่หล่น <laughs> ต้องเบิ่งกันต่อไป อ่ะในฟ้าในฝนก็ซื่นกันไป ตามๆกันสำหรับพืชผักนะครับ พืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหาร หมดน้ำปุ๋ยให้หมู่บ้านนี่ คือส่งเขียวเถอะบ่ล่ะตั้งหูตั้งตาไว้เถอะบ่นี่ สิบ่เวอร์ไปเพราะบ่ปุ๋ยสูตรนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ คันผู้อยากก็กินได้เลยนี่นะครับ คันบ่มีแท้ๆก็พอกินเลยนี่ครับนี่เจอน้ำปุ๋ยไปเที่ยวเดียวเองนะครับ ผักกวางตุ้งพี่น้อง สะอ่อนแต่ผักหอมนี่ละ หมดยำได้ขึ้นยำนั่น ครับพี่น้องพุ่นนะ น้ำดำๆนี่ผสมน้ำหมักมูลงัวไว้แล้ว หมดได้เลยรดได้เลย ครับ พี่น้อง ปีนเปิงเซิงเปิงซางกันเลยผักยายแก้ว อ่าเว้ากับบ่แม่นย่องมันเนาะพี่น้องเนาะน้ำปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรนี่ ได้ผลอีหลีโอเคอีหลีนะครับ โอเคจริงๆอ่ะสังเคราะห์แสงนะครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วไอ้เจ้านี่บ่ไปน้ำมู อืมเขย่าจนแขนลอยอะไรก็ยังบ่แดงอ่ะซุมนี้ อ่ะซุมนี้ซอเข่าแดง คิดว่าจะแดงละคิดว่าต้องแดงละซุมนี้เนาะ ส่วนใหญ่มาอยู่นี่ก็แดงตามระเบียบเรียบร้อย นะครับใส่ได้เลยนะครับใช้ได้เลย นี่นี่กระปุกนี่ก็แดงนะฮะมันจะได้ได้เป็นใส่เห็ดแนว ทำแนวหรือหัวเชื้อต่อไปนะครับนะครับส่วนข้าวแคลนนี่ก็ อาจจะฟาดเข้าป้าก็ขึ้นลูกตัวเหลืออยู่ขวดเดียวแล้วเอาไว้น้ำมูนี่ละ ชุ่มชื่นชุ่มชื่นสวยสวยพี่น้องนะครับ เอาสุดท้ายนี่จบกันที่มะละกอสุกนะพี่น้องย่าวจาดลาด ค่าศอกเนี่ยนะครับ คงจะได้เก็บเอาแนวเอาพันธุ์ต่อไปเนาะนะครับเอาคลิปนี้ที่นี่ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ ก่อนที่ไปกับมักซิดาเขาคือส่งดกจ้ะ เจอมีดเข้าไปดกรถ อ่ะนะครับอันไหนยังบ่ดกอันไหนยังบ่เป็นหมากมีดฟันเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะได้เป็นหมาก เนี่ยเห็นบ่ซาทุ่งมีดต่ำบ่เนี่ย เนี่ยกูดูที่นี่หมากบาดย่านตาย <laughs> มันคงนี่ที่ไหนเขาบอกเป็นหมากกับมีดต่ำเลยเนี่ย มีดเมียนเลย